เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ flashback แล้วก็สอนวิธีทำ ulti skill สามของมาฮิโตะ ทำ flashback ขั้นแรก ตอนตอนที่ยังไม่เปิด ulti ให้กดไปตรง นี้ นี้ ตรงนี้นี่เลย กดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดกดถ้าเกิดปล่อยไว้หนึ่งหนึ่งวิแล้วกดอีกทีก็จะเป็น อย่างนี้ แบบ แบบนี้นะ ถ้าเกิดมันสมมุติว่าใกล้ตายแบบ ใกล้ตายแบบใกล้ถ้าอะไรมากๆมันก็คล้าย flashback ของอิตาโดริยูจิ มาต่อเปิด ulti ulti มันจะเปลี่ยนใหม่ เผื่อใครรู้แล้วมันเปลี่ยนไหมก็ ไม่เป็นไร โอเค ส่วนวิธีทำ วี สาม ก็ให้กดไปตรงแถบเลือดให้กดไปตรงแถบ ulti กดครั้งแรก อ่าถ้าเกิด ให้กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ใหม่ดูอีกรอบ จนกว่ามันจะจนกว่ามันจะต่อยแล้วติด flashback พอตก พอพอต่อยติด flashback ครบสองครั้งปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนร่างให้เลยทันที ส่วนร่างใหม่ก็เป็นอย่างนี้ ร่างใหม่ก็จะมีไออันนี้เอาเข้ามาใหม่ skill หนึ่งของ ulti skill สามก็จะเป็นภาพหมุนไปรอบๆแล้วก็ ไอมอน เฮ้ย เดี๋ยวไปดู skill สามก่อนแล้วกัน skill สามก็จะเป็นการ ดูด ดูดแล้วจากนั้นก็เอามาถลาย ส่วน skill สองก็เป็น อ๋อ จะเป็นการ ไปแล้วก็ ว้าว แล้วเป็นการแบบ วาร์ปเข้าไปแล้วจากนั้นก็จับหัวแล้วก็ทุบปุ้ม ส่วน skill สี่ต้อง โดนต่อยเท่านั้น อ่าริว skill แรก ถ้าเกิดโดนอยู่ในวงก็จะเป็น เดี๋ยวทดสอบตอนตายทดตอนตายก็จะเป็น เนี่ยก็จะมี flashback ออกมา skill สี่เดี๋ยวผมเสก skill สี่สี่ผมเดี๋ยวผมวางก่อน อ่ะ ก็เป็นการหมุนตัวแล้วก็ตีอีกรอบ อู้ อู้ ว้า ขนาดผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเนี่ย ดู damage นี่ damage ยังเป็นหนึ่งอยู่เลย ดู แต่ว่า หมุนตัวแล้วก็ และคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครอยากดูอีกก็ ติดตามรอต่อไป และอย่าลืมกด subscribe ด้วย